ส่วนในวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อที่จะแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันนั้นก็เป็นการรายงานตัวเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีด้วย แต่เมื่อถูกถามถึงกระแสข่าวเรื่องการโยกย้ายจากตำแหน่งนั้นก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามค่ะ โดยพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ภายหลังเดินทางจากการเข้าพบนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำการพรรคเพื่อไทยนาน สิบห้า นาทีโดยพลตำรวจเอกวิเชียรนั้นระบุว่าได้นำคณะตำรวจมาแสดงความยินดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์และรายงานตัวเป็นข้าราชการตำรวจที่ดี โดยเลี่ยงที่จะตอบคำถามถึงกระแสข่าวการถูกโยกย้ายจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แต่กล่าวเพียงสั้นๆว่าพร้อมปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับวันนี้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ก็อ้างว่าที่มาก็เพื่อที่จะรับประทานอาหารที่พรรคพร้อมทั้งได้กล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยว่าก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ควรที่จะให้โอกาสซึ่งหากทำงานไม่ดีครบวาระสี่ปีประชาชนก็จะไม่เลือกมาบริหารประเทศอย่างไรก็ตามโดยส่วนตัวนั้นคุณสมชายก็เห็นว่ารายชื่อของครม.ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและเห็นว่าการบริหารประเทศนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์คงจะไม่มีอุปสรรคเหมือนกับสมัยที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเกิดวิกฤตสูงสุดครับ